สวัสดีครับ วิธีการใช้บัตร PLAY นะครับในการสั่ง food delivery นะครับเป็นในการสั่งอาหารนะครับผมจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะครับก็แล้วแต่นะครับผมก็คือว่าเราเดี๋ยวเราจะใช้บัตร PLAY ในการสั่งอาหารนะแล้วก็ใช้คูปองร่วมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับก็ เปิดแอปพลิเคชันนะครับขึ้นมานะครับเป๋าตังนะครับ หรือเป๋าตังเปนะครับแล้วก็เข้าไปตรง เป๋าตังเปนะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ทำการเติมเงินให้เรียบร้อยก่อนนะครับทำการ ใช้จ่ายในการตัดบัตรนะครับผมของบัตร PLAY นะครับผมก็เราทำการ เก็บคูปองครับ เก็บคูปองที่ เป็นการส่วนลดนะครับสำหรับบัตร PLAY นะครับเราเข้าไปดูนะครับตรงนี้จะมีคูปองส่วนลดของ บัตร PLAY นะครับจะเป็นหัวข้อนะครับตรงนี้ครับ Food Panda นะครับบัตร PLAY นะครับเราคลิกเข้าไปครับลดส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าใหม่นะครับ คลิกเข้ามานะครับก็จะมีแจ้งนะครับว่าสิทธิ์คงเหลือนะครับ สองพันสองร้อยสี่สิบหก สิทธิ์นะครับแล้วก็หมดอายุ สามสิบเอ็ด มกราคม หกสิบหก นะครับแล้วก็รายละเอียดคูปองนะครับก็คือลูกค้าใหม่แอปพลิเคชัน Food Panda นะครับรับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แปดสิบ บาทนะครับโทษทีแล้วก็มียอดขั้นต่ำคือเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใช้จ่ายยังไงครับเรา ก่อนอื่นก็คือทำการเอ่อเก็บคูปองก่อนนะครับผม เก็บคูปองเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการกดใช้คูปองนะครับตรงนี้ เมื่อเก็บคูปองเรียบร้อยนะครับลำดับต่อมาครับเราก็ทำการยืนยันการใช้คูปองนะครับกด ใช้คูปองนะครับ ตรงนี้ก็จะ คัดลอกนะครับคือคัดลอกครับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด แปดสิบ บาทเฉพาะลูกค้าใหม่ของ Panda นะครับการกดคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตรงนี้เราปิดแอปตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็ไป ไปที่ลำดับต่อมานะครับไปที่ Food Panda นะครับเราเปิดที่แอปของ Food Panda นะครับต่อมานะครับ เราก็เข้าไปที่ Food Panda นะครับทำการเลือก อาหารนะครับหรือเครื่องดื่มนะครับที่เราต้องการนะครับในส่วนนี้คือแอดได้ทำการเลือกเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูครับเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับเรามาที่ตะกร้ากันเลยนะครับกาต้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เราคลิกมาครับตอนนี้แอดจะเป็นสั่งเป็นเครื่องดื่มนะครับคือจะเป็น กาแฟนะครับก็คือจะมีเอสเปรสโซ่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสองแก้วครับแก้วละหกสิบนะครับแล้วก็ส่วนชาเขียว ชาเขียวนะครับชาเขียวนมนะครับนี่ก็จะเป็นเครื่องดื่มอีกหนึ่งตัวนะครับทั้งหมดรายการก็จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับรายการนี้ก็จะส่งฟรีนะครับของผู้ใช้สำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ครับเราให้ทำการใส่ส่วนลดนะครับตรงที่เราคัดลอกมาจากบัตร PLAY นะครับทำการกดตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการกดพาสได้เลยครับแล้วก็ทำการกดตกลงนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาทั้งหมด ส่วนลดนะครับก็คือลบด้วย ห้าสิบสองจุดห้าสิบ ลดไป ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ห้าสิบสองบาทจุดห้าสิบ สตางค์นะครับ ตรงนี้แล้วก็ ทำการตรวจสอบชำระเงินและที่อยู่นะครับเบ็ดเสร็จก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทจุดห้าสิบ สตางค์นะครับผม ก็กดทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็ชำระเงินนะครับ ตรงนี้ให้ทำการตรวจสอบนะครับ ชำระเงินครับเพิ่มวิธีการชำระเงินไปครับเข้าใส่ บัตร PLAY เข้าไปนะครับ เราทำการเพิ่ม ใส่บัตร PLAY เข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะเลือกเป็น credit card หรือเดบิตนะครับกดเข้ามาครับ ก็จะลิงก์มานะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับแล้วก็ทำการใส่เลขบัตรนะครับใส่เลขบัตร PLAY นะครับใส่ให้ครบนะครับรวมถึงชื่อผู้ถือบัตรนะครับ เมื่อใส่ การชำระเงินนะครับใส่บัตรเลขที่บัตรวีซ่าบัตร PLAY เข้าไปนะครับผม ก็จะเห็นราคาที่โชว์อยู่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทจุดห้าสิบสตางค์ตัวนี้คือส่วนลดแล้วนะครับเราเราทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับว่า น้ำตามเครื่องดื่มที่เราแจ้งไปนะครับว่าถูกต้องนะครับราคาแล้วก็ รวมเท่าไหร่แล้วก็ค่าส่งอันนี้จะเป็นค่าส่งฟรีนะครับแล้วก็รหัส ตัวส่วนลดที่เราใส่ไปนะครับของบัตร PLAY นะครับ ทั้งหมดรวมยอดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทจุดห้าสิบสตางค์นะครับตรวจสอบเรียบร้อยนะครับเราทำการกดสั่งซื้อได้เลยครับตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ